แล้วต้องไปสมัครเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เออใช่ต้องไปกรอก
หรือบางคนแบบ มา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 หน่อยมา
ช่วยมาเป็น
อืม
หนึ่งในตัวเลือกหน่อยมัน
ช่วยมาสมัครหน่อยมา
อืม
จะได้ดูเป็นคละสี
น่ะนอกจากนั้นที่หลุดอีกนะคะก็มีคุณโถแระอันนี้มีคุณเสนอไปเหมือนกันจริงๆถ้าคุณโถแระไปอาจจะขำขันมากขึ้นไม่เครียดป่ะ
โอ้ยแม้แต่จริงๆอ่ะดิฉันมองว่าเวทีของสปช.มันต้องหลากหลายแบบนี้จริงๆนะมาจากทุกสาขาวิชาชีพ
เออใช
ใช่ค่ะจะได้สะท้อนมุมมองในแต่ละอาชีพในจุดที่
่
ใช่
เขายืนอยู่นะคะแล้วก็
แล้วทีนี้เนี่ยสงสัยเหมือนกันนะคุณนิชนัน
ค่ะ
ว่าไอ้ในฝากฝั่งของสมาชิกวุฒิสภามันจำเป็นมากขนาดไหนที่ต้องได้สัดส่วนมากกว่าคนอื่นน่ะ
อืม
คือ
อืม
ใน250คนสาย40สวนี่ก็ 11 คนแล้วนะ
ใช่มา 11 แล้ว
แล้วทีนี้คือในเรื่องของการที่จะนำสู่การปฏิรูปเนี่ยค่ะมันจะต้องมีการแชร์ปัญหาและความเห็นในวงเพื่อที่จะนำสู่การแก้ไขและจะต้องมาจากทุกกลุ่มวิชาชีพที่เป็นตัวแทนเพื่อนำเสนอแนวทางหรือปัญหา
ค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่คาดหวังในตอนแรก
แต่ว่าอันนี้แสดงว่าในวุฒิสภาปัญหาเยอะเหรอคะหรือว่ายังไงก็เลยเอากลุ่มนี้เยอะหน่อย
ถ้าเทียบปัญหาฉันว่าสภาผู้แทนราษฎรน่าจะปัญหาเยอะกว่าวุฒิสภาอีกนะ เพราะว่าดูปั่นป่วนไง
หรือเพราะว่าวุฒิสภามีความหลากหลายตั้งแต่ต้นที่มาจากทั้งการเลือกตั้งและสรรหา
อย่าคิดไปไกลค่ะ เรื่องมันมีอยู่นิดเดียว
ใช่ไหมคะ คือ
ค่ะพวกใครพวกมัน
อ๋อโอเค
คำตอบอยู่ในคำถามนะคะ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละค่ะก็มีทั้งคนเข้าไปแล้วหลุด
ก็นอกจากนี้ก็มีทางคุณพิเชษฐ์สุนทรพิพิธนะคะอดีตผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาคุณชวนัทไตรมาสเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญนะคะคุณเดชอุดมไกรนิตนายกสภาทนายความคุณเดชใช่แล้วก็พลตำรวจโทอนันต์พิรมแก้วอดีตผบชน นะคะ คุณหญิงณัฐนนท์ทวีสินอดีตปลัดกทม คุณเกริกเกียรติพิพัฒน์เสรีธรรมอดีตสนช เคยเป็นสนชมาเก่านะ
เออ
แต่ก็ขอมาเป็นสนชรอบนี้ก็ไม่ได้สปชก็ไม่ติดนะคะ
ไม่ให้แล้ว
คุณประภัสปัญญาชาติรักอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณกรณ์ ทัพรังสีว่าไปแล้วเนาะคุณปานเทพรัตนากรไปแล้วนะคะคุณสมพงษ์จิตระดับอาจารย์ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณจรวยพรธรณินอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีคุณวินัยพันธุรักษ์นักร้องวง The Impossible ด้วยนะคะ มีทางคุณธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินครุย
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็ไปเป่าขลุ่ยเพราะๆอยู่บนบางเวที
กบส
<laughs> หลุดนะคะไม่ติด
คุณมีสุขนะคะหรือว่าคุณไก่มีสุขก็เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ก็
อ๋อสมัครด้วยเหรอ
ใช่
นี่ไง
โอ้โห
ค่ะ
เสนอชื่อไป
ทีนี้ ค่ะเรามาดูกันที่การจับตาว่าใครจะเป็นคนนั่งประธานหน่อยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของ
นิดนึงพอได้ทราบถึงจำนวนแล้วใช่ไหมคะอดีต40 สวก็นั่งเกือบยกหลงไปนี่แล้วก็ยังมีกปปสมีอดีตนักการเมืองแค่สีนี่นะคะกลุ่มนักวิชาการอีกสักนิดนึงแล้วก็สื่อสารมวลชนนะคะจะได้ครบถ้วน กลุ่มนักวิชาการแล้วก็กลุ่มภาคเอกชนนะคะกลุ่ม NGO ด้วยนะคะก็มีอาทินายเทียนฉายกีรนันท์เนี่ยค่ะก็อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือเป็นอดีตอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มีชื่อเป็นตัวแทนในประธานสปช.ด้วยนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์คณบดีวิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะนายสุวิทย์เมซินทรีนะคะทีมงานด้านเศรษฐกิจกลุ่มนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ปรึกษาคสช.นั่นเองแล้วก็นายดุสิตเครืองามนะคะนามสกุลเหมือนใครคะเหมือนรองนายกนั่นเองนะคะก็เป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมเซลล์แสงอาทิตย์ไทยนะคะแล้วก็น้องชายนายวิษณุเครืองามเป็นน้องชายของคุณวิษณุนั่นเองซึ่งคุณวิษณุก็เป็นที่ปรึกษาคสช.นะคะนางทิชานนครผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านการจนาภิเษกนางสารีอ่องสมหวังนะคะเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
อ๋องหรือเปล่านะ
นาย
เหมือนเคย
อ๋องสมหวังอ๋องสมหวัง
อ๋องสมหวังค่ะนายประมวลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนี่ก็เข้าแก๊ปด้วยนะแล้วก็มีนางสาวสุภัทรานาคผิวประธานมูลนิธิคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์นายหานรงค์เยาวเลิศประธานมูลนิธิการจัดการน้ำแบบบูรณาการนายบวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าที่คาดว่าจะได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะคะนี่อยู่ในฝ่ายกลุ่มวิชาการกลุ่มภาคเอกชนแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
NGO นะคะส่วนสื่อสารมวลชนนะคะก็อย่างเช่นนายประดิษฐ์เรืองดิษฐ์ค่ะนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนายวสันต์ไพหลีกลี้อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมท.นะคะนายพนาทองมีอาคมกรรมการกสทช.นายมานิตสุขสมจิตสื่อมวลชนอาวุโส นายบุญเลิศคชายุทธเดชอดีตคอลัมนิสต์ อาจารย์
อาจารย์บุญเลิศช้างใหญ่ตอนแรก
ใช่เลิศ
อาจารย์บุญเลิศ
นึกว่าหลุดโผ
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่
ไปแล้วนะ
นึกว่าหลุดอ้าวถูกอาจารย์บุญเลิศ
ยังเข้า
กลับเข้ามา
ได้
มาค่ะแล้วก็มีคุณประภาเหตระกูลนะคะอันนี้ก็เป็นในเครือ Daily News นะคะ นายวรวิทย์ศรีอนันต์รักษารองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Daily News เข้าหลายคนเลยอันนี้ก็เป็นภาคสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็รายงานข่าวจากรัฐสภาล่าสุดก็แจ้งว่าหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะแต่งตั้งสปช.จำนวน250 คนนะคะสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสปช.ได้เปิดให้สมาชิกสปช.เข้ารายงานตัวที่ห้องโถงอาคารรัฐสภา1ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมเป็นเวลา 8 ชั่วโมงนะคะ 8 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงครึ่งไม่เว้นวันหยุดราชการโดยต้องนำหลักฐานเอกสารมาประกอบการรายงานตัวก็ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบสำคัญสมรสนะคะสำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสสำเนาแสดงหลักฐานวุฒิการศึกษาและรูปถ่าย1นิ้ว6รูปขนาด2นิ้ว6รูปนะคะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยก็เตรียมเอกสารกันให้ครบนะคะไปรายงานตัวกันซะนะคะสำหรับสปช.ที่มีติดโผรายชื่อไปทั้งหมดนี้นะคะ250 คนค่ะ
5 นาทีที่เหลือก่อนที่จะเคารพธงชาติเราไปดูแคนดิเดตของคนที่จะนั่งประธานนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะทางด้านของผู้สื่อข่าวไปสอบถามที่คุณวิษณุเครืองามนะคะก็บอกว่าจะมีรายชื่อของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณซึ่งเป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าในฐานะสมาชิกสปช.ติดรายชื่อในตำแหน่งประธานสปช.หรือไม่นะคะโดยทางด้านของคุณวิษณุบอกว่าไม่รู้ไม่อยากไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวจะหาว่าเข้าไปแทรกแซงแต่คนหนึ่งที่ออกมาสนับสนุนนั่นก็คือนายไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมอยู่ในวงหนึ่งของสปช.แล้วก็ตั้งใจว่าจะนำประเด็นแล้วก็ความเห็นจากประชาชนเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนประกอบในการปฏิรูปคุณไพบูลย์นิติตะวันนี่ เป็นสวสรรหาใช่ไหม
อดีตสวสรรหา
อยู่ในกลุ่ม40 สวเนี่ยค่ะ
แสดงว่าเลือกตั้งไม่ผ่านนะเนี่ย ชาวบ้านไม่เลือก แต่ก็เห็นความตั้งใจนะคะบอกเดี๋ยวจะนำประเด็นความเห็นต่างของประชาชนเนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบในวงปฏิรูปไม่ยึดโยงประชาชนแต่แกก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนบุคคลที่จะมาเป็นประธานสปช.เนี่ยนายไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าเห็นว่านายบวรศักดิ์อุวรโณเลขาสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมแล้วก็ตั้งใจด้วยว่าเมื่อเป็นสปช.แล้วจะขออาสาเข้าไปเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รับปากไว้กับประชาชน
รับปากไว้กับประชาชน
รับปากกับประชาชนไว้นะคะแต่มาจากการสรรหานะคะเน้นอีกทีหนึ่งนะคะแม้ว่าจะถูกห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง2 ปีตั้งแต่พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ตามทีนี้เขาก็ไปถามที่คุณอลงกรณ์ด้วยเหมือนกันนะว่าใครที่มีความเหมาะสมอะไรยังไงก็แล้วแต่ละคุณอลงกรณ์ดิฉันว่าแสดงความเห็นได้น่าสนใจนะเหมือนแกเก็บกดในพรรคยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
ว่ายังไงบ้างคะ
คุณอลงกรณ์เนี่ยบอกว่า นับว่าเป็นภารกิจสำคัญที่มาทำหน้าที่ครั้งใหญ่เพื่อที่จะสร้างขีดความสามารถของประเทศแล้วก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำรวมทั้งการสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและพลังงานซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศส่วนตัวเนี่ยเคยทำงานด้านการเมืองเป็นอดีตสสแล้วก็รัฐมนตรีอยู่ในวงการเมืองมา 23 ปีได้เห็นถึงปัญหาของโครงสร้างได้เห็นปัญหาโครงสร้างนะคะแล้วก็ระบบการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันปัญหาการเลือกตั้งปัญหาในพรรคการเมืองที่บางพรรคไม่ยอมที่จะเข้าสู่การปฏิรูปตัวเองเนี่ยนะคะปัญหาการเลือกตั้งที่แพ้แล้วก็โยนว่าพรรคอื่นเนี่ยเขาซื้อเสียงหรือยังไงแล้วคุณอลงกรณ์ก็ตบหน้ากลางสี่แยกนะคะโดยบอกว่า
ทุจริต เราซื้อเยอะกว่าเขาอีก
ใช้เงินเยอะกว่าอย่าเรียกซื้อเดี๋ยวจะกล่าวหา <laughs> ในลักษณะแบบนั้นทีนี้เนี่ยบอกก็นี่แหละหลังจากที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก็จะใช้โอกาสนะคะในการเข้ามาเป็นสปช.ครั้งนี้นำเสนอแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะยกระดับการเมืองไทยให้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดวิกฤต
อ๋อ
ในประเทศในอนาคตนะคะ หมดเวลาก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเคารพธงชาติแล้วมาดูที่ปู่ชัยปู่ชัยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ เป็นแคนดิเดตของประธาน
ค่ะ
โผล่เข้ามาอีกหนึ่งรายชื่อนะคะแล้วก็คุณดำรงพิเดชรวมไปถึงคุณจตุพรที่เชิดใส่นะคะ
นี่ที่นิวเขาบอกมา
ค่ะพักกันก่อนค่ะ เข้ามาอีกช่วงหนึ่งของห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะเรามาต่อกันที่การแสดงความเห็นกับรายชื่อของสปช.ที่ออกมาแล้วก็แคนดิเดตของคนที่จะนั่งประธานซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญแต่ว่าคนที่จะเลือกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะหลายคนก็ไปจ่อไมค์ถามที่ปู่ชัยค่ะนายชัยชิดชอบนะคะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสปช.โดยท่านก็ได้บอกนะคะว่าคือรายชื่อที่ได้รับเลือกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถกันทุกคนนะคะส่วนที่มีรายชื่อตนปรากฏตามสื่อว่าจะได้รับการพิจารณาเป็นประธานสปช.นั้นยังไม่ทราบแล้วก็ไม่มีใครมาพูดคุยทาบทามแต่อย่างใดเพราะว่าไม่ได้สนิทกับใครแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับใครเลยส่วนทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคสช.ได้มีการทาบทามให้นั่งประธานสปช.หรือไม่นั้นไม่ได้ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไม่เคยพูดคุยกันถึงเรื่องนี้และใครก็ตามที่จะได้นั่งตำแหน่งประธานสปช.ก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยมีความเหมาะสมแล้วก็มีความสามารถด้วยกันนี่ก็คือปู่ชัยที่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่หลายคนจับตาว่าจะขึ้นตำแหน่งประธานหรือไม่นะคะส่วนทางด้านของคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะประธานนปช.ได้บอกนะคะว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับหน้าตาของสปช.ทั้งหมดที่ออกมานะคะแล้วก็ที่ไม่มีรายชื่อของสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็นปช.เลยเนื่องจากว่าได้มีการประกาศตั้งแต่ต้นว่าจะไม่เข้าร่วมและก็จะไม่ขัดขวางการทำงานอย่าไปโทษใครแล้วก็อย่าไปโทษคนที่เลือกสปช.ว่าคือมาจากฝ่ายไหนบ้างมาครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนเนี่ยนะคะแล้วก็เคยบอกไว้ว่านปช.เนี่ยได้มีการก้าวข้ามเรื่องตัวบุคคลไปแล้วแต่จะเน้นในเนื้อหาการปฏิรูปประเทศเท่านั้นและก็จะมีการติดตามกระบวนการในการปฏิรูปต่อจากนี้อย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะกระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญส่วนกรณีที่มีนายอลงกรณ์พลบุตรแล้วก็นายชัยชิดชอบได้เป็นสมาชิกสปช.ก็ไม่น่าจะมีนัยยะทางการเมืองเพราะว่าต่างเสนอตัวเข้าไปสมัครด้วยตัวเองนะคะนี่คือความเห็นของคุณจตุพรค่ะ
ค่ะทีนี้มาอีกหนึ่งประเด็นที่ทางคุณอนุโนไทยจั่วเอาไว้นะคะว่า มีการพูดคุยกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจะยุบหรือเปล่า
จั่วตอนเบรก <laughs> จั่วตอนเบรกแล้วก็
คุยกันเอง
คุยกันเองคุณผู้ชมไม่ได้ยิน
อ๋อ
ก็คือในระหว่างที่มีรายชื่อของสปช.ออกมาเนี่ยค่ะมันก็มีกระแสข่าว
ค่ะ
กระแส
ซุบซิบกัน
ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะในส่วนของสปช.เนี่ยมีการพูดคุยกันว่าจะมีการยุบองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจ.หรือว่าอบต.
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องไปถึงหูของรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงในที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่คือแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางคสช.ค่ะได้มีการประชุมหารือพร้อมกับเชิญตัวแทนกระทรวงมหาดไทยนะคะมาเข้าร่วมเพื่อวางแนวทางการยุบโครงสร้างองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตั้งแต่อบจ.ค่ะเพื่อปรับเป็นเทศบาลจังหวัดส่วนตำแหน่งนายกอบจ.ก็จะเปลี่ยนเป็นนายกเทศมนตรีจังหวัดสำหรับแนวทางในการปฏิรูปโครงสร้างเนี่ยนะคะให้ยุบเทศบาลเมืองของจังหวัดรวมกับอบจ.เป็นเทศบาลจังหวัด ซึ่งต่อไปนี้ค่ะจะมีเพียงเทศบาลจังหวัดเทศบาลอำเภอเทศบาลตำบลส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.เนี่ยให้ยกเลิกไปนะคะสำหรับอำนาจหน้าที่นายกเทศมนตรีจังหวัดเนี่ยจะไม่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตั้งโยกย้ายค่ะแต่ว่าจะเป็นหน้าที่ของปลัดสภาจังหวัดโดยสมาชิกเนี่ยจะมาจาก2ระบบด้วยกันนะคะเอาอีกแล้วดิฉันรู้สึกว่านายกอบจอบตเนี่ยน่าจะมาจากการเลือกตั้งนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นนายกเทศมนตรีจังหวัดเนี่ยนะคะจะมาจาก2ระบบคือมาจากการเลือกตั้ง
อ่ะ
50% และ แต่งตั้ง 50%
นี่คืออบทเหรอคะหรือว่าวุฒิสภา
นายกเทศมนตรีจังหวัด
อ๋อเทศมนตรี
อ๋อ
คือเขาจะเปลี่ยนไงคะคือเขาจะไม่เอา
เทศมนตรี
อบจอบจแต่จะเปลี่ยนมาเป็นระบบเทศบาลจังหวัดแทน นะคะและทั้งหมดก็คือจะมีนายกเทศมนตรีจังหวัดเนี่ยเป็นเหมือน เป็นคนดูแล ซึ่งนายกเทศมนตรีจังหวัดเนี่ยจะมาจาก2ส่วนก็คือเลือกตั้ง 50% แล้วก็